สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับว่า ทำไม เรียนโหราศาสตร์ตั้งนาน อ่านดวงไม่เป็น อ่านดวงไม่ได้ หลายท่านนะครับ ไปสำนักต่างๆ ไปศึกษา บางคนเรียนมาตั้งหลายเดือนแล้ว บางคนเป็นปีแล้ว ยังอ่านดวงไม่ออกเลย เป็นเพราะอะไร เพราะว่าอาจารย์ท่านสอนมาไม่ครบ หรือเราเก็บไม่หมด อะไรก็ช่าง เปลี่ยนใจใหม่นะครับ มาลองศึกษาวิธีการของอาจารย์เกียรตินะครับ จะอ่านดวงได้เพียงไม่กี่ครั้งเอง ท่านที่ศึกษามาแล้วนะครับ ก็จะพบว่า โอ้ผมศึกษามาแล้วรู้จักแล้ว นี่ แผนภูมินี้รู้จักรราศี นะแล้วที่คุณเขียนอะไรข้างในข้างในเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูก่อน ก็จะรู้ว่าอ๋อเกษตร ไอ้นี่เหรอลัคนา รู้แค่นั้น อ่านดวงได้ไหม พอเจอดวงแบบนี้เข้ามา ปั้ง นั่น มีอะไรเข้ามาเยอะแยะปั๊บ อ่านไม่ออกแล้วทีนี้ ตัวเลขปนกันไปหมดเลย ชนกันไปหมดเลย จะอ่านอย่างไรดี เริ่มติดขัด มือใหม่นี่ติดแน่นอน 100% มือเก่าเรียนมาแล้วเป็นปี แต่ไม่ได้ฝึกฝนที่ถูกต้อง ไม่มีคนชี้แนะที่ถูกต้อง อ่านไม่ออกเช่นกัน อ้าว แล้วทำยังไงดีครับ ลองลงนะครับ มาลงเรียนกับอาจารย์เกียรตินะครับ ก่อนจะไปลงเรียนกับอาจารย์เกียรติ เอาเคล็ดลับเกร็ดหัวใจโหรไปก่อนเลยดีกว่า นี่ครับ ท่านจำแค่นี้เอง หลักการในการอ่านดวงนะครับ ที่ถูกต้องและแม่นยำ แค่นี้เองครับ ภพบอกเรื่องราว ดาวบอกเหตุการณ์ ท่านรู้เพียงเท่านี้ ดวงไหนดวงไหนมาท่านก็ดูเข้าใจรู้เรื่องทันที ยังไม่ทันได้เรียนกับอาจารย์เกียรติเลย รู้เคล็ดลับแล้ว แอดไลน์เข้ามานะครับ คชโหรา โฮโรไพเวทนะครับ คือ Line ID ของผม นี่นะครับ Line ID ของอาจารย์เกียรติ โฮโรขีด private นะครับ แอดไลน์เข้ามาหาผมเลยครับ แล้วก็จองที่เรียนได้เลย ตอนนี้กำลังปรับตำรับตำราใหม่นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น และสะดวกขึ้นนะครับ เพราะปกติแล้วผมสอนเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ช่วงเช้า 9 โมงถึงเที่ยง แต่ก็จะปรับหลักสูตรให้นะครับ ว่าบางคนไม่ต้องเรียนสดก็ได้ ก็เรียนแห้ง ผมก็มีคลิปแห้งให้นะครับ ติดต่อเข้ามาครับ แล้วท่านจะอ่านดวง โหราศาสตร์ไทยอย่างง่ายดาย ในไม่ช้า อย่างแม่นยำด้วย อย่าลืมนะครับ เอาหัวใจดวง เอาหัวใจการอ่านดวงไปใช้ก่อนเลย นี่ครับ ภพบอกเรื่องราว ดาวบอกเหตุการณ์ แม่นยำแน่นอน 100% อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก